มาแล้ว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 จ้ะท่านผู้ชม ฝนตกเบิดคืน ตื่นมาเป็นจั่งซี้นะคะ น้ำมาค่ะน้ำมา น้ำท่วมนา <laughs> น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแล้ง แม่นบ่น้อบัดนี้ หาปลาตั่วบัดนี้ค่ะ นี่ใส่มองค่ะ ใส่มอง ได้โอกาสตั่ว ดีเดะบ่ทันได้หว่านข้าวเนาะ อืม ก็เลยสบายใจแหน่ นี่ค่ะ คุณน้องหมาก็นั่งเบิ่ง พู้นน่ะค่ะ น้ำแหมท่วมจนอันนั้นเบิดเดะ มิดเบิดเลยแหม เออ จักแม่นมาแต่ไส เพราะว่า อั่น มันตกแรงเนาะ เบิ่งดูค่ะ พวกนก เพิ่นก็สิหาของกินตั่วที่บินอยู่แถวนี้ เตรียมรอตั่วเนาะ <clears throat> นะ ท่วมเบิดค่ะ ท่วมเบิด บ่ว่าหม้องใดก็ท่วมคือกัน ยังเหลือแต่ทางย่างอย่างเดียวเนี่ย อืม โอ้ย ปีนี้เพิ่นว่าน้ำมาเร็วว่าซั้น แล้วก็บ่เคยมีท่วมขนาดนี้เดะ มันคือมาต้อนรับคุณป้าดีแท้ <laughs> หาปลาค่ะ หาปลาไปขายดีกว่าเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง ได้ปลาดุก อันนี้จับเอาซื่อซื่อเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ใส่อิหยัง เพราะว่า อั่น พอน้ำมาแล้ว บางสาเขาเจ้าเลี้ยงหั้นนะ มันก็ออกเนาะ เออ มันก็มานาเรา เราก็เอาหั้นตั่ว แม่นบ่ล่ะ อันนี้ไปขายก็ได้หลายโลอยู่ บัดที่เหลือเด้อค่ะเด้อ ที่เหลือเราก็ย่างไว้กินค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งดู เออ พอเหลือมาเราก็ย่างไว้กินเนาะ ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ดเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ก็คือสิ คือสิเงียบไปอีกแล้วล่ะ เพราะว่าตกไล่ไล่กันมาหลายมื้อแล้ว ก็ได้ปลาได้อิหยังกันมากินนี่ล่ะค่ะ แล้วเราก็มีวิธีเฮ็ดเนาะ เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็ย่างไว้ เออ ถนอมอาหารเนาะ